งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ ไป มา มา ต้องมาแล้ว Metal Cooler ฉันมาเปิดนายขนาดนี้นะ ดังนั้นนายต้องออกให้ฉันเข้าใจไหม Metal Cooler เมื่อกี้เวจิต้าโกฮังคุริลินเนาะ สามตัวนี้จะฟิลไหมวะ มา มีสิทธิ์ฟิลนะ มีสิทธิ์ฟิลอยู่ ฟิลอะมา แอล อาร์ ขอดูหน่อยเถอะ ว่าใช่ไหม Metal Cooler ใช่นี่คือดีมาก บอกแค่นี้แหละ ว่าต้องใช่แล้ว Metal Cooler ต้องมา โอ้โห หลังตู้โบแจ็คฮะ ถามจริง โอ้โห โบแจ็ค for what มาทำไมอ่ะ โอ้ท้อเลยแต่ก็ดีไหมดี เพราะผมยังไม่มีเขานะครับ อนาคตก็อาจจะ อี ซี เอ ได้อีกต่างหากนะตัวเนี้ย ก็มีสิทธิ์สูงนะครับที่จะ อี ซี เอ เขาได้ โอ้ รอดูแล้วกันว่าจะมีไหมในอนาคตเนาะ อ่ะ มา multi ที่สองนะครับผม ไป โบแจ็ควะว่าทำไมวะ กูไม่ต้องการโบแจ็คเลยนะ อุ้ย เอาอาร์ตไปติดกันเลยโว้ย
Hi.
โอ้โห จบครับท่านผู้ชม จบ เรียบร้อยนะฮะ จบแล้ว เออ ทำไมโบไว part แรกมึงเกลือวะ กูถามจริง แล้วทำไม part สองกูมูแบบเกลือเกลือก็เกลือเกลือนิดเดียวไอ้ตอนตอนครั้งแรกที่เปิด แต่พอมาตอนนี้คือแบบดีมากเลย โอเค ก็ขอบคุณมากที่ออกให้จบแล้วนะครับผม success ว่ะ ทำไมได้อย่างงี้ดิวะ เซนโอออกกูจบแล้ว แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เออ ออกให้มันง่ายๆอย่างนี้ ผมดีใจนะฮะ จะได้ทำทีมเฉพาะทางของเขาได้สักทีนะครับผม โอ้ มาเว้ย แล้วก็ต้องไปฟาร์มเหรียญด้วย เออ ฟาร์มเหรียญแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ฟาร์มได้เว้ย ฟาร์มได้ เพื่อนนายฉันทำได้เว้ย อ้าว มา multi ต่อไปเลยนะครับผม ขออีกสักตัวสองตัวได้ไหมวะ เอาอ่ะ กูขออีกสักตัวสองตัว อุ้ย ผัวเมีย เอาว่า ลองคาเมคาเมห้าหรือกระจกแตก กระจกแตกกี่รอบ สองหรือสองรอบไหม หนึ่ง หนึ่งที หวังอะไรไม่ได้นะ หนึ่งทีเนี่ย โอ้โหมาจินเวจีตา โอเค มาได้ว่ะนี่คลิปนี้คลิปนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โมติที่สองก็ออกให้หน่อยนะอิโนรินะ เอ้ยเฮ้ยถามจริงเอาเลยเหรอเฮ้ยใช่เปล่า โอ้โหรอบที่แล้วนะโคโกโรปินเซตนะอย่างนี้เลยแล้วก็หลุด rate รัวๆเลยคือแบบอะไรก็ไม่รู้ ถ้าครั้งนี้ได้เลยคือจบเลยนะเข้าใจป่ะคือคือโอเค อย่าหลุดดีกว่าโอ้โหแม่ง รอบที่แล้วโคโกโรปินแม่งแบบโอ้ยแม่งหลุดรัวๆเลยอ่ะเออไม่ไหวอ่ะ อ่ะอิโนริหวังว่าไม่หลุดนะ ขึ้นอย่างนี้แล้วมีใจลุ้นอยู่เว้ย อ่ะมา ลุ้นดีกว่านะเขาบอกว่าตัวอะไรนะ <laughs> โอ้โหตัวแรก ไม่ให้กูทำใจเลยเหรอมาเปิดมาเลยเหรอโอ้โห เออเรียบร้อยได้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมเออว่าคลิปนี้ไม่เกลือว่ะ โอ้โห
ドラゴン族の力、思い知りやがれです。
คิดว่าคลิปนี้จะเกลือแล้วนะเนี่ยเฮ้ย เออดีดีดีทำไมโคโกโรปินเซ่มันไม่ออกง่ายอย่างงี้วะแล้วแม่งตู้แม่งคือเพิ่ม rate แล้วนะตู้มันคือเพิ่ม rate คูณสองแล้วแม่งไม่ออกให้กูอ่ะและต้องการันตีอ่ะแล้วตู้เนี่ยแม่งไม่เพิ่ม rate ไม่เพิ่มที่อะไรเลยไม่ตู้ธรรมดาปกติปกติออกง่ายจังวะฮะ โอ้โห โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชมก็ได้มาแล้วนะฮะ แม่งเอ้ย ที่ตัวอย่างเงี้ยตัวละครที่ไม่ไม่ไม่ใช่ limited อ่ะคือแบบออกง่ายจังฟ้าแล้วตัวละคร limit แต่ละตัวนี่นะคือแบบแม่งขยันออกยากกันจังอ่ะ โอเคนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นถ้าเอามาออกด้วยก็จะดีมากนะครับในคลิปนี้อ่ะไป โอ้เมื่อกี้ เอส อาร์ ห้าตัวจริงเหรอวะ <laughs> ทำไมมันเยอะจังวะเยอะแต่แบบใช้งานไม่ได้เลย โอ้โห ชิบหายละ เอ้ยฟิวชั่น แอล อาร์ เหรอ หน้าตู้ ชิไลจริงๆชิไลกับฟาชาสักตัวนึงนั่นแหละถ้าฟิวชั่นอย่างเงี้ย ขอร้องนะอย่าอย่าเลย ไม่ใช่มึงละหนึ่ง อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่มึงละสองมึงก็ไม่ใช่หน้าตู้ฮัลโหล แอล อาร์ ว่ะโอเคก็ยังดีนะครับ แอล อาร์ ถือว่าคุ้มนะครับในคลิปนี้ ต่อกันต่อนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว Achievement ขึ้นแสดงว่าได้ใช่ไหม สวย yes โอ้ เรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้โห จบแล้วนะครับออเดย์เรียบร้อย top tier ตัวละครอยู่ในดีผมแล้วหนึ่งตัว จบ จบเลย โอเค มา เพื่อไม่ให้การเป็นทรายเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม multi เดียวนะครับผมในคลิปนี้ อ่ะ ป้าย ตัวฮาราวีน ดูซิจะได้อะไรเอ่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบ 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 เอ้ย ยังได้อยู่ เป็นนึกว่าเกลือว่ะ เฮ้ย ยังได้ว่ะ มันยังมีของ มันยังมีของ แต่ตัวอะไรวะ ใช่ มันมีของ ใช่ แต่ตัวอะไรนั่นคือปัญหา ไม่รู้เลย แอนิเมชันคือไม่รู้เลย แล้วไม่การันตีไหมเนี่ย โอเค โกสามนะครับท่านผู้ชม ยังได้อยู่โกสามก็เก่งนะ แล้วการันตีอะตัวอะไร วีเดียว โอ้ เออ คุ้มว่ะ เฮ้ย ถึงคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆแต่ผมคุ้มแล้วนะเนี่ย เอาจริงๆโดนคังเฟสสองตัวเลยอะได้วีเดียวด้วยอะเออ ก็หวังว่าเราจะได้เมลในคลิปนี้นะครับผมทั้งหมดสาม multi เนาะ อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับผม
冒険があなたを待っていますよ。
What happened? <laughs> Oh my โอ้โห ตัวแรก มาดิครับพี่น้องฮะ มา เมลเลยเปล่า
何？ Nice.
このスバお友達を傷つける方々にはいたずらでは済ましませんわよ。
ผมบอกแล้วนี่แหละนะครับท่านผู้ชม เกมที่รักเราเว้ย เนี่ยคือเกมที่รักเรา บอกแล้วว่าเกมที่เกมดีๆนะนะ บอกเลยนะ เกมกาชาที่ดีเนี่ยต้องเปิดหนึ่ง multi ได้เว้ย เปิด multi เดียวแล้วคือได้ตัวละครใหม่เลยเว้ย เข้าใจว่าเราต้องเป็นเกมอย่างนี้ โคตรดี โอ้โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะ ออกออกคือจบแล้ว โอ้เยี่ยม แล้วได้โคเมโกะชุดนอนเมดิซ่าออนเซนอีก โอ้จากตัวการันตี
ビリビ
อู้ผิวเมลสองดาวก็มา เอาเอาเอาสิ เอาเข้าไปพี่น้องชาวไทยทุกท่าน เอาเรื่อง
おいしい。
โอ้โห เอาหูแล้วเมลสามดาวมาครบ มาครบทุกฟอร์ม <laughs> โอ้โห มาครบทุกฟอร์ม ทั้งสองดาว ทั้งสามดาว ทั้งสี่ดาว โอ้แกมมาหนึ่งแกมมาสองไม่ออกเลยเหรอถามจริง สาม multi เนี่ย ทั้งอุ้มใหม่ เวจิต้า เซนโอ จบ แต่ตัวอะไร แกมมาหนึ่งหรือแกมมาสองคำถามนะครับ ใครครับ แกมมาหนึ่ง yes โอเค อยากได้แกมมาสองด้วยอ่ะ คือแกมมาสองก็เก่งนะ โอ้โห จีจี โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ได้แกบ้านหนึ่งมา